ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอควนกาหลง ขอต้อนรับสู่แหล่งท่องเที่ยวเชิงสุขภาพ บ่อน้ำพุร้อนควนกาหลง บ่อน้ำพุร้อนควนกาหลง ตั้งอยู่ที่ลาดเชิงเขาหัวกาหมิง บ้านน้ำร้อน หมู่ที่ 4 ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูล ซึ่งบ่อน้ำพุร้อนแห่งนี้อยู่ภายใต้การดูแลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล เป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติที่มีตาน้ำผุดขึ้นมาจากพื้นดิน มีอุณหภูมิเฉลี่ย 41 องศาเซลเซียส ซึ่งแวดล้อมด้วยธรรมชาติและสวนผลไม้ ชาวบ้านมีความเชื่อกันว่าน้ำพุร้อนแห่งนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ใช้สำหรับอาบเพื่อรักษาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย บ่อน้ำพุร้อนนี้จะมีทั้งบ่อแม่และบ่อลูก ซึ่งบ่อแม่จะเป็นบริเวณที่มีน้ำพุร้อนบริสุทธิ์ และน้ำจากบ่อแม่นี้ยังนำไปใช้ในพิธีเสกน้ำพระพุทธมนต์เพื่อทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 ส่วนบ่อลูกจะเป็นบ่อสำหรับแช่ตัวและแช่เท้า ซึ่งบ่อแช่ตัวจะแยกออกเป็นบ่อแช่ตัวชายและบ่อแช่ตัวหญิงอย่างเป็นสัดส่วน ในบ่อแช่ตัวทั้งชายและหญิงจะแบ่งออกเป็นโซนน้ำร้อนและโซนน้ำอุ่น เพื่อให้ผู้ลงแช่ตัวสามารถปรับอุณหภูมิในร่างกายให้ชินต่ออุณหภูมิที่สูงขึ้นได้ ส่วนบ่อแช่เท้านั้นจะสามารถใช้บริการได้ทุกเพศทุกวัย บ่อน้ำพุร้อนนี้จะเปิดบริการตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาจนถึงเวลา 20 นาฬิกาของทุกวัน ขอเชิญทุกคนแวะเที่ยวและอาบน้ำแร่ธรรมชาติได้ที่บ่อน้ำพุร้อน ตำบลทุ่งนุ้ย อำเภอควนกาหลง จังหวัดสตูลนะคะ